อาตมาไปเต้นงานขาวดำงานศพ ที่สันปะตองบ้านสามหลังตุเจ้าขึ้นธรรมาสถึงสิบนาทีกลุ่มแม่บ้านยกกระเพาะป่ามา กองกระเพาะป่ามาปุ๊บ ก็ยังว่านะมันมีไผ่ฟังเขาล่ะ บึนวันบึนวัน
ครบแล้วอย่างเจ้าได้แล้วอย่างแพ้ได้แล้วอย่างน้ำแพ้ได้แล้วอย่างเจ้าปูนแพ้ปูนได้แล้วอย่าง เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟ
ไผ่ตุ้งฟังเขาเป็นวุ่นวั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 น เขากดมาได้เนี่ยกลุ่มแม่บ้านเลย บะเป็นธรรมะธรรมโมละอีเฮ้ย เป็นกระเพาะป่าโมละกา แม่อุ้ยนั้นปอจอนจุ่มพุ่นแล้วอ่ะ ไข่นกกระทามีในละหนองแหนงน้องแหนงหนองแหนงมันจะดำนะ มันปออย่างอี้แล้วนะเนี่ย ก็เขา บอกก็เขาตักสวะจอนขยากก่ออีบ่า เอาก็บอกใจว่าขยากอะยังมาล้ำมาเหลือยอมตั้งหลาย นะก็เลยฟังเลี้ยงอย่างกันเถอะข้อที่สามเพราะว่าเวลาฟังตุเจ้าฟังอู้กันเถอะ เวลาเล่าขวัญนี่นะบ้านเฮานี่มันจังมีแต่โลกคนนั้นเป็นอีคนนี้เป็นอันมึงงามหลวกูกูรวยเหลือมึงต้องว่าฮือกันรวยบอกใดตุกบอกใดบุญมีมาตายหมดเข้าไปเหี้ยวหมดนั่งในเนี่ยบัตุก็ศรัทธาก็บัศรัทธาก็ตุอย่างนั้น จี้ไปหลังๆของเหลือก็เฮาไม่ได้ ใครจะอยู่กำฟ้า มันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสฮืดจำกำนี้ยิ้มดีพูดดีนิสัยดีอารมณ์แม่เฮาไม่ได้อวดตัว ยิ้มดีพูดดีนิสัยดีอารมณ์สำคัญที่สุดอารมณ์คนอยู่ไหนขี้โคดขี้งอนนะสุมาเด้อบางคนบัดได้ขอโทษเถอะเขากล้าดักอีแม่อีพ่อเขาพ่อหยังเขาขี่รถเข้าวัดมาเขาก็ม่วนใจละยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องทั้งหลายเขาอย่าบัดตักคนประเภทนี้เนอะอันพ่อกำนันเขาอีแม่อีพ่อเขาถ้าคนใดนั่งอีเขาอย่าบัดตักเนอะ อันปากยังหวยตาก พ่อบาทียังหุ้ขี้หมาน้อยอ่ะ ขอร้อง วันนี้บ่ต้องเอาศีลห้าศีลแปดเดี๋ยวเอาธรรมดาเห็นก่อนเด้อเฮ้ย มันแล้วไปเหีย อันคนเฮาเนี่ยอยู่ในอิจฉาเปิ้นจูนปากใส่เปิ้น บัดดีนะเปิ้นบอกว่าท่านเฮาอู้ตอนหน้าไฟนี่นะเมื่อเมื่อกี้วันมานี่อีแม่คนหนึ่งฮื้อหลานเปิ้นหรือว่าลูกหลานอย่างเปิ้นเนี่ยโทรมาหาบ้านดอยสะเก็ด บ่าไอ้นั่นก็โทรมาฮัลโหลตุ๊ปี้กะเออนี่หยังอีแม่นี่จะนิมนต์ตุ๊ปี้ไปเทศนะอีแม่เออนะ
ติดละกะติดละกะ
เออติดละเดี๋ยวก่อนจะอู้กับตุ๊เจ้า
เออเอามาให้ได้นะตู้ผีบ้านะนะ
อีบ้า เอาหาว่าเขาเป็นผีบ้า บ่าไอ้คนที่นิมนต์เขา
จะไปว่าคนเหี้ยนะเออแต่กำดึงอย่างผีบ้าเป็นแมลงแต่แจ๊วะ กำแต่บะหมี่นะกูก็แค่เอามันมาเหี่ยชอบมัน พ่อบางทีอย่างไอ้มัมจกจก
เฮาเฮา หาว่าเฮาเป็นไอ้มัม เฮามันนะเดชปยานเนี่ย คนเฮาเนี่ยอย่างก็จ้า เฮาจึงบังเกียดไผข้าเล่าขวัญเฮาเล่าไปเตอพ่องเป็นแม่ก้าไข่หาไข่ปีพ่องไข่พักจีพักแคหอมป้อมอู้กันเตียวตังเมื่อเจ้า บางคนเล่าขวัญผัวนี่ ตั้งไปเพียวเก้า บางคนบดมันจะเล่ามันดึงเล่าก็เดียวเขาเตียวออกไปเขาก็เล่าเขาแล้วนี่ บัดดีก็หาย โดนแน่ ไปพูดเลยไหนของเรา ก็เดียวมันดึงมีได้แล้ว
แม่ไปไหนมา
อ๋ออีแม่ไปวัดอัน ปังป้อมมาย่า
ไปยาย
เอาไปเปิ้นเข้ากำย่า
ปนิมนต์ทุกเจ้าไหนมาเทศ
เจ้าไม่เลี้ยมย่า
มันเป็นยายโอ้เทศไปเทศมายังบอกว่าไปเลย
ไอ้หยัง
เปิ้นใส่กันเทศเธอแล้วอย่างอันอย่างอี้กับปอ
ไม่เป็นยาย
บอกคือกำนันหอมว่ะ แล้วกำนันหอมก็บ่ฮู้นะก็หันนั่งมาได้หาจกก็มาจกอ่ะ
บัดใจป้นถามมาได้ก็บ่ได้ว่าอย่างรู้ก็เขาจะเล่านะกำนั้นจะไปเขาได้เล่านะกำนั้น